รอบนี้ก็เป็นรอบที่สามแล้ว นะฮะทางอันวาอิบราฮิมนะครับซึ่งเป็นประธานอาเซียนก็บอกให้อดกั้นอดทนนะในขณะที่อนุทินชาญวีรกูลก็ยืนยันไม่อดไม่ทะกั้นไม่อดไม่ทนละ จัดต่อกันให้เต็บให้จบนะครับแล้วก็มีการยึดบ้านหนองหญ้าคืนเป็นที่เรียบร้อย นะครับสำหรับประเทศไทย สวัสดีครับพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศวันนี้ก็มีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ Miss Universe นะครับแล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของสงคราม ระหว่างไทยกับทางฝั่งเขมร
รัฐบาลญี่ปุ่นแสดงความกังวลสถานการณ์ไทยกัมพูชา รัฐบาลญี่ปุ่นออกแถลงการณ์แสดงความกังวลหลังสถานการณ์ระหว่างไทยกัมพูชากลับมาตึงเครียด แม้ลงนามแถลงการณ์ร่วมโดยย้ำต้องใช้สันติวิธีและคุมสถานการณ์ไม่ให้บานปลาย วันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำกรุงพนมเปญ ออกแถลงการณ์แสดงความวิตกต่อสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างไทยและกัมพูชาที่ทวีความรุนแรงขึ้นอีกครั้งจากการดำเนินมาตรการทางทหารต่อเนื่องของทั้งสองฝ่าย ทั้งที่ทั้งคู่ได้ลงนามแถลงการร่วมว่าด้วยการจัดการความขัดแย้งชายแดนเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา ญี่ปุ่นระบุว่าความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างไทยและกัมพูชามีความจำเป็นอย่างยิ่งต่อเสถียรภาพและพัฒนาของภูมิภาคทั้งหมด พร้อมย้ำว่ารัฐบาลโตเกียวกำลังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและคัดค้านทุกการกระทำที่อาจทำให้ความตึงเครียดปะทุรุนแรงยิ่งขึ้น ในแถลงการณ์ ญี่ปุ่นเรียกร้องให้ทั้งสองประเทศปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงใช้ความอดทนอดกลั้นสูงสุด และเดินหน้าหาทางบอกอย่างสันติวิธีผ่านการเจรจาตามเจตนารมณ์ของแถลงการร่วมเมื่อ ยี่สิบหก ตุลาคม กระทรวงวัฒนธรรมกัมพูชาประณามไทยอ้างไทยยิงถล่มพื้นที่รอบปราสาทพระวิหารวอนนานาชาติกดดัน กระทรวงวัฒนธรรมกัมพูชาออกโรงประณามไทยอ้างไทยยิงถล่มหลายจุดรอบปราสาทพระวิหารทำอาคารอนุรักษ์เสียหายวอนนานาชาติร่วมกดดัน วันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กระทรวงวัฒนธรรมและศิลปะกัมพูชาออกแถลงการประณามอย่างรุนแรงกรณีที่อ้างว่าทหารไทยเปิดฉากใช้อาวุธโจมตีเข้าเขตกัมพูชาบริเวณอันเซดจังหวัดพระวิหารก่อนยิงถล่มต่อที่ปราสาทตาเมือนธมและพื้นที่อื่นตามแนวชายแดนโดยใช้ทั้งปืนใหญ่และอาวุธหนักหลายประเภท
กัมพูชาระบุว่าในช่วง ห้านาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกา การโจมตีเกิดขึ้นต่อเนื่องรอบพื้นที่ปราสาทพระวิหาร ส่งผลให้อาคารโครงการอนุรักษ์โครปุระ ห้า ภายใต้ความร่วมมือกัมพูชาอินเดีย รวมถึงโครงสร้างพื้นฐานด้านการอนุรักษ์หลายส่วนได้รับความเสียหาย แถลงการระบุว่าตั้งแต่ปราสาทพระวิหารขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกเมื่อ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ไทยได้ยกข้อกล่าวหาและสร้างสถานการณ์ตึงเครียดหลายครั้ง ทั้งช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และล่าสุดระหว่างเหตุปะทะ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเหตุโจมตีล่าสุดเกิดขึ้นหลังจากฝ่ายไทยมีการยั่วยุทางทหารต่อเนื่องหลายวัน
อันวา นายกมาเลเซีย วอนไทยและกัมพูชา ยับยั้งชั่งใจ กลับสู่แนวทางการทูต อันวา นายกมาเลเซียออกแถลงการณ์เรียกร้องให้ไทยและกัมพูชา ควบคุมสถานการณ์อย่างที่สุด เปิดช่องสื่อสาร และกลับสู่แนวทางการทูต ก่อนความตึงเครียดลุกลามจนฉีกความพยายามสร้างสันติภาพในภูมิภาค วันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายอันวา อิบราฮิม นายกรัฐมนตรีของมาเลเซีย ออกแถลงการณ์ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ แสดงความกังวลอย่างลึกซึ้งต่อเหตุการณ์ปะทะด้วยอาวุธ ระหว่างกองกำลังไทยและกัมพูชาตามแนวชายแดน ซึ่งมีรายงานผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บ อันวาระบุว่า รู้สึกกังวลอย่างยิ่งต่อรายงานการปะทะด้วยอาวุธระหว่างกองกำลังของกัมพูชาและไทยตามพรมแดนร่วม ขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บ โดยความรุนแรงที่ปะทุอีกครั้ง เสี่ยงทำลายความพยายามที่ทั้งสองประเทศ ทุ่มเทเพื่อสร้างเสถียรภาพมานาน
ฮุนเซนสั่นยึดเส้นแดง แนวตอบโต้ชัดเจนของฝั่งกัมพูชา เตรียมพร้อมเต็มกำลังรับมือการโจมตีจากฝั่งไทย ลั่นยกเลิกภารกิจทั้งหมดในประเทศเพื่อร่วมกำกับดูแลกองทัพเคียงข้างนายกในช่วงวิกฤต วันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักข่าวของกัมพูชารายงานว่า สมเด็จฮุนเซน ประธานวุฒิสภากัมพูชา ออกแถลงการผ่านโซเชียล สั่งกองกำลังทุกหน่วยยึดเส้นแดงตอบโต้อย่างเคร่งครัด และเตรียมพร้อมเต็มกำลังรับมือการโจมตีจากฝั่งไทย ขณะที่สถานการณ์ตึงเครียดชายแดนกัมพูชาไทยพุ่งสูงขึ้นอีกครั้ง หลังมีการปะทะต่อเนื่องหลายจุด ฮุนเซนระบุว่าตั้งแต่เมื่อวานจนถึงเช้าวันนี้ กองกำลังไทยได้ยิงอาวุธหลากหลายชนิดเข้าใส่พื้นที่กัมพูชาอย่างต่อเนื่อง หวังยั่วยุให้ตอบโต้เพื่อล้มข้อตกลงหยุดยิง และคำประกาศสันติภาพกัมพูชาไทย ที่ลงนามเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา อดีตนายกกัมพูชาย้ำว่า เส้นแดงในการตอบโต้ได้กำหนดไว้อย่างชัดเจนแล้ว พร้อมสั่งผู้บังคับบัญชาทุกระดับทำความเข้าใจและชี้แจงต่อทหารใต้บังคับบัญชาอย่างละเอียด เพื่อป้องกันการตัดสินใจผิดพลาดในพื้นที่ปะทะ
เป็นปี่เป็นขลุ่ย รัสเซียชี้ยุทธศาสตร์ความมั่นคงทรัมป์สอดคล้องกับมุมมองของมอสโก รัฐบาลรัสเซียออกมาให้การตอบรับเชิงบวกต่อยุทธศาสตร์ความมั่นคงแห่งชาติฉบับใหม่ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐ โดยระบุในวันอาทิตย์ว่ายุทธศาสตร์ดังกล่าวสอดคล้องกับมุมมองของรัสเซียเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่มอสโกออกมาแถลงชื่นชมเอกสารยุทธศาสตร์ของสหรัฐ ซึ่งเป็นอดีตศัตรูคู่แค้นในยุคสงครามเย็นอย่างเต็มภาคภูมิ เอกสารยุทธศาสตร์ความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐได้อธิบายถึงวิสัยทัศน์ของทรัมป์ว่าเป็นแนวคิดสัจจนิยมที่ยืดหยุ่น และเรียกร้องให้สหรัฐรื้อฟื้นหลักคำสอนมอนโรในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า ซึ่งประกาศให้ซีกโลกตะวันตกเป็นเขตอิทธิพลของสหรัฐ เอกสารยุทธศาสตร์ที่ทรัมป์ลงนามยังเตือนด้วยว่ายุโรปกำลังเผชิญกับการลบล้างอารยธรรม และย้ำว่าการเจรจายุติสงครามยูเครนเป็นหนึ่งในผลประโยชน์หลักของสหรัฐ และวอชิงตันต้องการฟื้นฟูเสถียรภาพเชิงยุทธศาสตร์กับรัสเซีย
เรื่อง Miss Universe หลังจากเกิดเรื่องอื้อฉาวภายในประเทศไทย ความขัดแย้งระหว่างณวัฒน์ นะครับกับนางงามเม็กซิโก ซึ่งต่อมาก็ได้เป็น Miss Universe เนี่ย ปรากฏว่าเป็นประเด็นนะครับเพราะเกี่ยวข้องกับ การพนันนะครับแล้วก็มีการจับกุม ผู้ต้องหาและทีมงานที่เกี่ยวข้องต่อมาก็มีการขอโทษร้องห่มร้องไห้ ปรากฏว่าที่เม็กซิโก นะครับเจ้าของ Miss Universe ก็คือราอูนะครับซึ่งเป็น ซี อี โอ ของ Miss Universe เนี่ยนะฮะปรากฏว่าได้ถูก ทางการเม็กซิโกสั่งอายัดทรัพย์สินทั้งหมด นะครับซึ่งราอูโซซา คานจูเนี่ยนะครับ เป็นเจ้าของ Miss Universe Organization นะครับหรือ เอ็ม ยู โอ นะครับร่วมกับเจ้าของไทยคือแอนจักรพงศ์ ซึ่งก็โดนข้อหาฉ้อโกงแล้วหลบหนีไปอยู่ที่เม็กซิโก นะครับสำนักงานต่อต้านการฟอกเงินของเม็กซิโกก็มีการสั่งอายัดบัญชีส่วนหนึ่ง ซึ่งการสอบสวนเกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติดค้าอาวุธแล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของขโมยน้ำมันนะครับเรื่องนี้ยังมีภาคต่อนะฮะยังไม่จบ Miss Universe ช่วงนี้ก็ถือว่าอื้อฉาวค่อนข้างจะมาก นะครับ แล้วก็เป็นประเด็นฮอตฮอตดังไปทั่วโลกและเกี่ยวข้องกับคนไทยด้วย
ยิงไปแล้วยิงไปแล้ว รถ เต็มตีน
หัวสักเลย
我操！
បាទអូស្មាច់ឆេះហើយឆេះអាគីអឡានហើយឆេះនេះនេះមកមិញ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 មកគ្រាប់ឥឡូវមកគ្រាប់នេះចំមកនេះ
ឥឡូវមកគ្រាប់ទៀតហើយឆេះគីហើយចំមកគីហើយ
នេះចំមកគីហើយចំហើយចំហើយបងប្អូននេះអូស្មាច់
เกิดเหตุมาเราได้คุยกับคุณทรัมป์แล้วก็คุณอันวาหรือยังครับท่านนายก
ไม่คุยครับ
ต้องมีการจำเป็นต้องแจ้งเขาก่อนไหมครับ
นี่เป็นเรื่องของประเทศไทยกับประเทศคู่กรณีครับ
กังวลว่าจะส่งผลต่อการเจรจาภาษีไหมครับ
ไม่กังวลครับ
อย่างเมื่อเช้าท่านอันวาก็มีการโพส
ไม่ได้โพสต์ได้ผม ถ้า จะจะพูดเนี่ย ถ้าจะบอกให้ ให้ ประเทศไทยทำอะไร ผมก็วิงวอนว่า คนที่เกี่ยวข้องคนที่เป็นพยานควรจะต้องไปพูดให้กับคนที่รุกรานประเทศไทยให้หยุดการกระทำ เช่นนั้นเสียก่อน ไม่ใช่มาบอกให้ประเทศไทยเรา ยังต้องอดทนต่อไปยังต้อง เอ่อ หยุดยังต้อง ดำเนินการอะไรด้วยตัวเราเองไม่ได้มันเลยเวลานั้นไปแล้วครับถ้าอยากจะหยุดก็ไปบอกคนที่รุกรานเราให้หยุด
แต่เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้เปิดก่อนนะคะท่านนายก
คุณคุณเชื่อ คุณเชื่อคุณเชื่อ คุณเชื่อกองทัพไทยหรือเชื่อ หรือเชื่อศัตรูเราอะ ใช่ไหม คุณถามได้ยังไงว่าเขาก็บอก คุณเป็นคนไทย กองทัพไทยเป็นกองทัพที่เชื่อถือได้ รัฐบาลไทยเชื่อกองทัพไทยครับ
ครับก็สำหรับที่มาของเหตุการณ์นะเริ่มจากการใช้อาวุธโจมตีฝ่ายไทย เ เมื่อวานนี้นะครับในช่วง สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีบริเวณพื้นที่ภูผา ภูผาเหล็กนะพานหินแปดก้อนอำเภอกันทราลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับแล้วก็จากนั้นเองเนี่ยก็ตามมา อีกหลาย หลายจุดหลายพื้นที่นะครับตลอดแนวชายแดนนะครับแล้วก็มีโอกาสนะที่จะใช้อาวุธในลักษณะแบบนี้ในพื้นที่อื่นๆอีกนะครับซึ่งการใช้อาวุธตอบโต้นะครับยังคงเป็นไปตาม แผนการเผชิญเหตุนะครับเฉพาะพื้นที่นะครับหลักๆก็เพื่อต้องการให้ เจตนาใช้อาวุธนะ ที่กระทำต่อฝ่ายไทยนั้นเนี่ย นะ จำเป็นต้องใช้หลักการป้องกันตัวนะครับในกรอบของกฎการใช้กำลังนะครับ ซึ่ง โดยสรุปก็คือการตอบโต้ของฝ่ายไทยนั้นก็คงเป็นไปตาม การเผชิญเหตุนะที่เกิดขึ้นในเฉพาะพื้นที่นั้นๆนะครับ ต่อเป้าหมายที่มีเจตนานะที่จะคุกคามหรือกระทำต่อฝ่ายไทยนะครับ สำหรับแล้วก็จากการตรวจสอบนะข้อมูลทางด้านการข่าวก็ยังพบว่าทหารกัมพูชามีการเตรียมความพร้อมของกำลังพล แล้วก็ยุทโธปกรณ์นะครับแล้วก็อาวุธยิงสนับสนุนเพิ่มเติม นะ เข้ามาในพื้นที่เพิ่มขึ้นนะครับ รวมถึงมีแนวโน้มว่าทางกัมพูชามีการระบุพิกัดนะครับการใช้อาวุธระยะไกลมายังพื้นที่ตอนในนะครับครอบคลุมพื้นที่ใกล้ สนามบิน บุรีรัมย์นะครับรวมถึงบริเวณพื้นที่ใกล้โรงพยาบาลในอำเภอปราสาทนะครับซึ่งพื้นที่เหล่านั้นอยู่ห่างจากชายแดนถึงสามสิบกิโลเมตรนะครับและนี้สำหรับบรรยากาศแล้วก็ท่าทีของกัมพูชาก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะเห็นว่า กัมพูชาเองเนี่ยมักจะละเมิดในเรื่องของข้อตกลงหยุดยิงมาโดยตลอดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการแอบใช้ทุ่นระเบิดนะครับ ในบริเวณพื้นที่ชายแดนหรือในบริเวณพื้นที่ที่ฝ่ายไทยนั้น จะต้องใช้หรือจะต้อง เป็นพื้นที่ที่ฝ่ายไทยจะต้อง ปฏิบัติงานนะครับ แล้วก็จากพื้นจากภารกิจในเรื่องของการการเคลียร์หรือเก็บกู้ทุ่นระเบิด ในพื้นที่นะครับรวมถึงการปรับปรุงเส้นทางนะครับของฝ่ายไทยนั้นก็มักจะถูกขัดขวางหรือไม่ได้รับความร่วมมือนะครับอย่างจริงจังนะครับ ทั้งนี้นะครับ เป็นเครื่องบ่งชี้ว่าทางกัมพูชาอาจจะต้องการให้ กำลังพลทหารฝ่ายไทยนะครับได้รับผลกระทบ จากทุ่นระเบิดเหล่านั้นนะครับ ต่อมาก็เรื่องการปฏิบัตินะที่สำคัญในห้วงเย็นเมื่อวานนะครับทางกองทัพภาคที่สองก็ คำนึงถึงความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนะครับก็จะมีการ เร่งอพยพนะครับซึ่งการดำเนินการนั้นเป็นการปฏิบัติในพื้นที่ส่วนหลังนะครับซึ่งกองทัพภาคที่สองเองได้มีการประสานกับทางฝ่ายปกครอง แล้วก็ฝ่ายท้องถิ่นแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการที่จะดำเนินการอพยพนะซึ่งปัจจุบันเนี่ย ก็ถือว่ามีความสมบูรณ์แล้วนะครับ ต่อมาสำหรับเหตุการณ์ในวันนี้นะครับในช่วงกลางดึกนะในช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะครับมีการยิงและเกิดการปะทะในหลายพื้นที่นะหลายจุดจนกระทั่งรุ่งเช้านะครับและเริ่มปะทะเริ่มมีการปะทะนะครับหนักขึ้นตั้งแต่เวลาประมาณ ช่วงห้านาฬิกา ของเมื่อเช้ามืดเป็นต้นมานะครับคือทางฝ่ายกัมพูชาเองมีทั้งการใช้ ปืนเล็กนะครับปืนใหญ่อาวุธยิงสนับสนุนต่างๆเนี่ยเข้ามาจนเป็นเหตุให้กำลังพลเราได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตนะครับในพื้นที่ช่องบกนะครับและยังพบหลักฐานว่า ทาง ทางฝ่ายกัมพูชาเองเนี่ยได้เปิดพื้นที่การปะทะเพิ่มเติมอีกในหลายพื้นที่ด้วยกันในช่วงเช้ามืดนะครับ ได้แก่พื้นที่ช่องอานม้านะครับห้วยตามาเลีย พื้นที่ปราสาทคณา พื้นที่ปราสาทตาควายนะครับแล้วก็ปราสาทตาเมือนนะครับซึ่งฝ่ายไทยก็ได้ดำเนินการตอบโต้นะตามแผนเผชิญเหตุนะครับโดยเน้นเป้าหมายทางทหารเป็นหลักนะครับที่โจมตีหรือกระทำต่อฝ่ายไทยนะครับเช่นฐานทหาร แล้วก็ที่ตั้งยิงอาวุธยิงสนับสนุนต่างๆรวมทั้งมีการประสานขอรับการสนับสนุนการใช้อากาศยานของกองทัพอากาศ ในการ ปล่อยนะครับอาวุธนะครับเพื่อยับยั้งการโจมตีของทหารกัมพูชานะครับซึ่งถือเป็นความจำเป็นในการป้องกันตนเองหลังพบว่าทางฝ่ายกัมพูชามีการใช้อาวุธยิงสนับสนุนต่อฝ่ายไทยอย่างต่อเนื่องครับ
กองทัพภาคที่สองขอชี้แจงผลการปฏิบัติทางทหารในการโจมตีเป้าหมายภายใต้ขอบเขตเส้นปฏิบัติการหรือ Line of Operation ที่เป็นภัยคุกคาม โดยภารกิจทั้งหมดถูกวางแผนและดำเนินการภายใต้หลักการปฏิบัติด้านความมั่นคงและกฎหมายระหว่างประเทศอย่างเคร่งครัด พร้อมทั้งให้ความสำคัญสูงสุดต่อการป้องกันผลกระทบต่อประชาชนที่ไม่เกี่ยวข้องกับการสู้รบ โดยในวันนี้วันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองทัพภาคที่สองได้ตอบโต้การปฏิบัติการทางทหารของฝ่ายกัมพูชาที่เป็นภัยคุกคามโดยตรงต่อความมั่นคงของไทยรวมทั้งต่อความปลอดภัยของประชาชนที่อยู่อาศัยในบริเวณพื้นที่ชายแดน จากการตรวจสอบข้อมูลทางด้านยุทธการพบว่าฝ่ายกัมพูชามีการเคลื่อนย้ายอาวุธหนัก การจัดกำลังเข้าทำการรบและการเตรียมการยิงสนับสนุนซึ่งอาจมีลักษณะที่คุกคามเสถียรภาพและความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ชายแดน จึงนำไปสู่การปฏิบัติการทางทหารเพื่อยับยั้งทำลาย ฝ่ายกัมพูชาให้สิ้นขีดความสามารถทางการทหารในระดับที่จำเป็นต่อการรักษาความมั่นคงของรัฐและความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่มีการปฏิบัติที่สำคัญได้แก่ การยิงทำลายตึกร้างที่ทำการเครือข่ายสแกมเมอร์บริเวณพื้นที่ช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี การยิงทำลายเสาแอนติโดรนในพื้นที่พระวิหารและห้วยตามาเรียอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ การกวาดล้างพื้นที่สวนมะม่วงหิมพานต์ซึ่งลุกล้ำเส้นปฏิบัติการในพื้นที่ช่องระยีทางทิศตะวันตกช่องจอม การเข้าควบคุมปราสาทคณาอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ การยิงทำลายกระเช้าลำเลียงเสบียงในพื้นที่เนินสามห้าศูนย์ปราสาทตะควาย โดยคาดว่าในห้วงเวลากลางคืนฝ่ายกัมพูชาอาจมีการใช้อาวุธจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ยิงต่อที่ตั้งทางพลเรือนเพ่งเล็งพื้นที่เดิมซึ่งเคยถูกยิงทำลายมาแล้วเพื่อสร้างความสับสนให้กับสนามรบ ทั้งนี้กองทัพภาคที่สองได้ปฏิบัติภารกิจอย่างรอบคอบตามหลักสากล ของการป้องกันตัวเองตามกฎบัตรสหประชาชาติยึดหลักความจำเป็นและความได้สัดส่วนอย่างเคร่งครัด โดยกำหนดเป้าหมายเฉพาะโครงสร้างพื้นฐานทางทหารคลังอาวุธศูนย์บัญชาการทางทหารและเส้นทางสนับสนุนการรบที่เป็นภัยต่อความมั่นคงกองทัพภาคที่สองตระหนักถึงความสำคัญของการปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่และลดความเสี่ยงที่ไม่จำเป็นต่อภัยคุกคามที่มีผลกระทบต่อเอกราชอธิปไตยและความปลอดภัยของประชาชน
เรื่องความขัดแย้งระหว่างไทยกับเขมรนะครับก็ เกิดขึ้นหลังจากที่เขมรยิงไทยก่อน นะครับพอเขมรยิงไทยปุ๊บมี ทหารได้รับบาดเจ็บสองนาย นะครับ ในชุดแรกก็ต่อมาก็เสียชีวิตไปสองนายได้รับบาดเจ็บอีกสี่นาย อันวาอิบราฮิมก็มาทำการเจรจาบอกจะเปิดฉากโจมตี นะฮะทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะฮะของแต่ละฝ่ายนี่ก็เถียงกันไปมาว่าใครเป็นคนเจรจา ซี เอ็น เอ็น ก็รายงานว่าไทยเปิดฉากก่อน บี บี ซี ก็รายงานว่า นะทั้งสองฝ่ายก็โยนว่าคนเป็นคนเปิดฉากก่อน นะครับแต่ที่แน่มีทหารไทยได้รับบาดเจ็บอย่างน้อยสองคนจากเหตุการณ์ปะทะที่เกิดขึ้นรอบนี้ก็เป็นรอบที่สามแล้ว นะฮะทางอันวาอิบราฮิมนะครับซึ่งเป็นประธานอาเซียนก็บอกให้อดกั้นอดทนนะในขณะที่อนุทินชาญวีรกูลก็ยืนยันไม่อดไม่ทะกั้นไม่อดไม่ทนละ จัดต่อกันให้เต็บให้จบนะครับแล้วก็มีการยึดบ้านหนองหญ้าคืนเป็นที่เรียบร้อย นะครับสำหรับประเทศไทย ในขณะที่หมัดเด็ด ของฮุนเซน ก็หวัง จะเหมือนกับ อุ๊งอิ๊งนะฮะมีการปล่อยคลิปเสียงออกมานะฮะแต่คราวนี้ของ อนุทินก็มีภาพ อนุทินกำลังก้มกราบ นะฮะเป็นคลิปวิดีโอก้มกราบ พระในประเทศเขมร แล้วก็มีภาพ อนุทินพร้อมคลิป นะครับ เกี่ยวข้องกับ เรื่องของการสนิทสนมกับผู้ว่านะครับในประเทศเขมร นะทำให้เขาก็คิดว่าจะเป็นหมัดเด็ดอ่ะจะทำให้ล้มรัฐบาลอนุทินชาญวีรกุลได้แต่ขณะนี้ก็ไม่สำเร็จ นะครับ ประเด็นที่น่าสนใจคือสงครามจะเกิดขึ้นต่อไปไหมยังไม่เกิดก็จะเกิดแบบนี้ไปเรื่อยๆยังไม่จบนะยังไปเรื่อยๆนะครับหมัดเด็ดของฮุนเซนที่ปล่อยคลิปมาเฟลฮะไม่ได้ผลหรอก นะครับ สงครามจะยืดเยื้อต่อไปไหมจะยืดเยื้อต่อไป นะครับ จนกว่ารัฐบาลอนุทินจะออกไปนะครับสงครามจึงจะยุติลง นะครับหลังจากมีรัฐบาลใหม่รัฐบาลใหม่ผมมั่นใจว่าจะเข้ามาแก้ไขปัญหาได้อย่างแน่นอน นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ